ครับผมสวัสดีครับ มาในพบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล มาในมานาลี ชาแนล พาออกมา ชม ถนนต้นงิ้วครับ ถนนต้นงิ้วก็คือว่าก็คือยังในรูปข้างล่างนี่แหละครับ นะครับ คือยังในรูปข้างหลังนะครับแต่ตอนนี้ก็คือว่า ดอกงิ้วร่วงหมดแล้วครับ ดอกงิ้วร่วงหมดแล้วตอนนี้ก็คือว่า ตอนนี้เหลือมีแต่ใบครับ พีใบออกมาใหม่ก็ต้องรอเบิ่งสักช่วงนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งถนนต้นงิ้วนะครับเนาะ นะครับสำหรับถนนต้นงิ้ว ตอนนี้ก็ ดอก ร่วงหมดแล้วครับหมากก็ออกแต่ว่าร่วงหมดแล้วครับเหลือแต่ใบ ตอนนี้ออกใบใหม่ครับถนนต้นงิ้ว ตอนนี้ก็ เป็นถนนโล่งครับร่มรื่น เหมาะสำหรับการมาออกกำลังกายมา ย่างออกกำลังกายมาขี่จักรยานครับหรือว่ามา แล่นครับมาวิ่ง เหมาะครับตอนนี้ก็มี จักรยานน้อยครับมาแล้วนะครับ บรรยากาศดีครับ ระยะทางของ ถนนดอกงิ้วนี่ก็ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรพอดีนะครับเนาะ เขาเจ้าวัดมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ลม แห้งครับบรรยากาศดีครับผม แต่ช่วงนี้แดดบ่ทันได้ลงครับคนบ่ทันได้ออกมาออกกำลังกายหลายครับก็เลยเป็นถนนโล่งๆแต่ว่าจะหาหกโมงแลงหกโมงแลงก็จะมีคนมาออกกำลังกายหลายครับ ก็จะมีคนมาแล่นแหน่มาย่าง แล้วก็มาขี่จักรยานนะครับเนาะ แต่ตอนนี้บ่มีคนก็ถือว่า มีผม มาถ่ายบรรยากาศก็พอดีเลยครับนี่ครับเป็นถนนโล่งๆครับ บรรยากาศดีดีครับลมสวยๆลมเย็นเลยครับตอนนี้ ครับ วิวบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ แล้วช่วงที่ว่าดอก ดอกงิ้วมันบานเนี่ยครับมันจะแดงไปเบิดเป็นถนนแล้วครับเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับเป็นอุโมงค์ดอกไม้ ครับ ท่านใดอยากจะมาเที่ยวนะครับเนาะช่วงที่ว่าดอกไม้มัน ออกดอกนี่ประมาณช่วงไอ้ มีนาคมครับประมาณเดือนมีนาคม กลางเดือนถึงปลายเดือนในดอกจะออกเต็มที่ครับ แล้วดอกจะล้นเต็มถนนนะครับ ก็จะมีทั้งบนทั้งข้างล่างครับ เป็นน้ำพื้นแน่ซ้ำต้นแน่แดงสวยงามครับ เดี๋ยวจังใดก็ถ้าถ่ายคลิปเดี๋ยวจะหา ภาพถ่ายที่ว่าเคยถ่ายมาไว้เดี๋ยวจะ เอามาให้เบิ่งนะครับเนาะสำหรับรูปถนน ดอกงิ้วครับ เดี๋ยวผมจะย่างพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยว จังใดเดี๋ยวจะพา ขับรถเบิ่งถนนเส้นนี้ระยะความยาวครับก็ถนนร่มรื่นครับ นะครับ ยังไกลๆนะครับมีรถขี่ มานะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ มีมอเตอร์ไซค์มานะครับก็ถือว่าโอเค เป็นถนนที่ร่มรื่นครับ จะมีมอเตอร์ไซค์มีรถมีนั่นก็ธรรมดาครับเป็นถนน สำหรับการสัญจรครับแต่ก็คือว่าเป็นถนนที่สวยงาม เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนแล้วก็มาชมบรรยากาศ ไม้บานครับสวยงาม ผมเคยลงคลิปไปก่อนๆหน้านี้ครับหลายๆคลิปมาก่อนแล้วแต่ว่ามันนั่นช่วง ลั่นดอกมันบานบ่ทันได้เฮ็ดคลิปแบบเป็นจริงเป็นจังเนาะครับเนาะ ก็ช่วงนี้ก็คือว่า เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งไปเรื่อยๆกันครับ บรรยากาศก็ร่มรื่น นะครับประมาณนี้ ความกว้างความใหญ่ต้นก็บ่สูงปานใดครับเพราะว่าต้น ทางนี้เขาเจ้ามันมี เสาไฟเขาเจ้าบ่ให้มันสูงครับเขาเจ้าตัดออกธรรมดาถ้ามัน สูงหลายๆนี่เพราะว่ามัน จะงาม งามแล้วก็ดอกก็สิหลายครับอันนี้เขาเจ้าตัดปลายมันออกมันเลยต้นบ่สูงปานใดครับครับ นก มีนกมีหางนกครับนี่นกมาสร้างรังอยู่นี่ครับเห็นบ่ นี่ครับนกมาสร้างรังเห็นตัวนกบ่ครับเนี่ย ก็มีหางนกนะครับเนาะ นี่หางนกหลายหางครับ นกก็มาให้เป็นที่อายุอาศัยครับ ครับผมฟังเสียงนกเสียง กาไปครับ บรรยากาศถือว่าสุดยอด นะครับ บรรยากาศผมว่าโอเคเลยครับตอนนี้ บรรยากาศสุดยอดครับ นี่เลย ถือว่าโอเคครับสำหรับมาเนี่ยเดี๋ยวผม จะกลับไปเอารถเดี๋ยวผมจะพา ขับรถจาก จุดเริ่มต้นทั้งหน้าครับแล้วก็จะขี่ไปฮอด หม่องสุดท้ายเลยเนาะครับเนาะ บรรยากาศรอบข้างก็จะประมาณนี้ครับ ก็เป็น นาบัวครับข้างในเป็นนาบัว ว่าแต่ว่าเขาเจ้าจะปลูกดอกบัวช่วงนี้เป็นเทศกาลดอกบัวเมืองไปเหอครับ ช่วงเทศกาลดอกบัวไปเหอครับนี่ ทุ่งนาเขาช่วงนี้ก็เพิ่งเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยนะครับเนาะในเขา เก็บเกี่ยวไปแล้ว นะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นภูเขาต้าตงซันนะครับเนาะ ต้าตงซันก็จะอยู่เขตไปเหอ ไปเหอเมืองไทยนัน เมืองไทยนันครับ นี่ครับบรรยากาศ รอบๆจะมีหมู่บ้านมีภูเขามี นาบัวมีทุ่งนาครับ แล้วก็นี้ครับมันมี คลองส่งน้ำตลอดน้ำไม่ค่อยขาดมันนะครับทั้ง นี่ครับบรรยากาศรอบๆร่มรื่นครับเหมาะแก่การมาออกกำลังกายแล้วก็มา นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจครับ นี่เลยครับ บรรยากาศ นี่เลย ถือว่าสุดยอดครับ เดี๋ยวมารอรับชม เดี๋ยวกันนะครับเนาะ